สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องของตัวแปรและการประกาศตัวแปรนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะก็จะมีหนึ่งอักขระสองคำสงวนสามชนิดข้อมูลสี่ตัวแปรและการประกาศตัวแปรค่ะ วัตถุประสงค์ของเรานะคะก็จะมีหนึ่งอักขระที่ใช้ในภาษา C ได้สองบอกคำสงวนของภาษา C ได้สามอธิบายเกี่ยวกับประเภทของข้อมูลได้สี่บอกชนิดตัวของตัวแปรต่างๆได้ห้าอธิบายการประกาศตัวแปรแบบต่างๆได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูหัวข้อแรกกันเลยนะคะก็คืออักขระในภาษา C จะประกอบด้วยตัวอักษร A ถึง Z ทั้งตัวพิมพ์เล็กแล้วก็ตัวพิมพ์ใหญ่เลยนะคะ ตัวเลขก็จะมีตั้งแต่0ถึง9อักขระพิเศษอื่นๆนะคะ ก็คือตัวหนังสือสีแดงด้านล่างนี้เลยนะคะ คำสงวนนะคะ ก็จะเป็นคำมาตรฐานที่กำหนดความหมายไว้แล้ว ไม่สามารถนำไปใช้ในการอื่นๆ เช่น การตั้งชื่อตัวแปรหรือว่าชื่อฟังก์ชันนะคะ เช่น auto double int long switch แล้วก็คำที่เหลือเหล่านี้นะคะ ที่เป็นตัวสีแดงทั้งหมดล้วนเป็นคำสงวนทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ประเภทของข้อมูลก็จะมี char ความหมายของ char ก็คืออักขระหนึ่งตัว int ความหมายของ int ก็คือเลขจำนวนเต็ม float ความหมายของ float ก็คือเลขทศนิยมค่ะ ตัวแปรนะคะ ตัวแปรคือชื่อที่ผู้เขียนโปรแกรมตั้งขึ้น เพื่อใช้เป็นชื่อของหน่วยความจำที่ใช้ในการเก็บข้อมูล เมื่อต้องการใช้งานข้อมูล จะอ้างถึงข้อมูลนั้นๆ ด้วยชื่อของตัวแปรที่ตั้งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกฎการตั้งชื่อของตัวแปรนะคะก็คือ 1. ต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษรหรือเครื่องหมาย underscore เท่านั้น 2. ประกอบด้วยตัวอักษรหรือตัวเลขก็ได้ ห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลขนะคะ 3. ไม่ควรยาวเกิน 32 ตัวอักขระ และควรสื่อความหมาย 4. ห้ามเว้นวรรคระหว่างชื่อตัวแปร 5. ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็ก ให้ความหมายแตกต่างกัน 6. ห้ามมีอักขระพิเศษอื่นปะปนในชื่อยกเว้น underscore และตัวเครื่องหมายนี้นะคะ 7. ห้ามทำซ้ำกับคำสงวน ต่อไปนะคะจะเป็นชนิดของตัวแปร ชนิดของตัวแปรนะคะก็จะมี char ความหมายของ char ในชนิดของตัวแปรก็จะคือใช้เก็บข้อมูลที่เป็นตัวอักษรใด ตัวอักษรหนึ่งนะคะ int ใช้เก็บข้อมูลที่เป็นเลขจำนวนเต็มเท่านั้น float ใช้เก็บข้อมูลที่เป็นเลขทศนิยมค่ะ ต่อไปการประกาศตัวแปร รูปแบบการประกาศตัวแปรนะคะ ก็จะเป็นประเภทของตัวแปร แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปร แล้วก็ตามด้วย semicolon นะคะเช่น int answer semicolon ในกรณีที่มีตัวแปรหลายตัว เป็นประเภทของตัวแปรตัวเดียวกัน ประเภทของตัวแปร ชื่อตัวแปรหนึ่งกับชื่อตัวแปรสองตามด้วย semicolon เช่น int x y z x y z ในสามตัวนี้นะคะล้วนแล้วเป็นตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะคะตัวนี้ก็คือจะอยู่ในประเภทของตัวแปรเดียวกัน ต่อไปนะคะตัวอย่างการประกาศตัวแปรนะคะ int x semicolon int y semicolon int z semicolon ผลลัพธ์ของเราก็จะได้ int x y z semicolon นะคะต่อไปนะคะ char c semicolon ประกาศตัวแปรออกมาแล้วเราก็จะได้ char c semicolon float ans หนึ่ง semicolon float ans สอง semicolon เราก็จะได้ float ans หนึ่งกับ ans สองนะคะต่อไปนะคะการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปร รูปแบบนะคะก็จะเป็นประเภทของตัวแปร ตามด้วยชื่อตัวแปรเท่ากับค่าเริ่มต้น เช่น int answer เท่ากับ 100 ในกรณีที่มีตัวแปรหลายตัวเป็นประเภทของตัวแปรตัวเดียวกัน เช่น int x เท่ากับ 5 y เท่ากับ 10 z เท่ากับ 20 การกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปรนะคะ ก็จะเป็น int x เท่ากับ 5 int y int z เท่ากับ 10 ผลลัพธ์เราก็จะได้ int เท่ากับ 5 y ไม่มีนะคะ เพราะเนื่องจากฝั่งนี้เราใส่แค่ y ตัวเดียว z ก็จะเท่ากับ 10 ต่อไปนะคะ char c เท่ากับ a เราก็จะได้ char c เท่ากับ a นะคะต่อไป float ans หนึ่งต่อไป float ans สองเท่ากับ 2.5 เราก็จะได้ float ans หนึ่ง ans สองเท่ากับ 2.5 นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ